ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ สวัสดียามมื้อเช้า ของมื้อวัน อังคารเนาะครับเนาะ ครับมื้อคืนนะครับผลหวยลาวพัฒนาออกครับพี่น้อง FC ครับก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับพี่น้อง FC กับ ลาวพัฒนา ครับเขาคักเขาแนวเนาะพี่น้อง FC <coughs> ครับตัวเน้นตัวเจาะตัวฟันพร้อมนะครับพี่น้อง FC อยากฟันให้4คู่นะครับเนาะ ครับ เขา ตรงๆเลยนะครับพี่น้องซี่บ่ได้กลับยากนะครับ ครับผลหวยลาวเมื่อคืนออกนะครับ056143ครับน้อง FC 056143นะครับ อยากกระว่างให้พี่น้องเฮา ครับชุด เป็นเลขชุดเต็มนะครับพี่น้อง FC ชุดเต็มแต่แอดก็เน้นให้พี่น้องเฮาทุกกลุ่มนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นนอกไม้หลังไม้ ครับก็ ถือว่าเลข100โตนะครับพี่น้อง FC แอดคัดให้เหลืออยู่ เลข10กว่าคู่ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับพี่น้อง FC เพราะว่าแอดเฮ็ดเมื่อคืนนะครับก็นอนตีหนึ่งนะครับหลังจากหวยลาวพัฒนาออก ก็ เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาเพื่อ FC เฮานะครับเนาะ ครับก็โชคกันหมานกัน ครับก็ดีใจนำพี่น้องเฮาที่โชคหมานเนาะครับเนาะ ส่วนผู้ใดพันในโชคพันในหมานก็ติดตามไว้ เรื่อยๆนะครับพี่น้อง FC เพราะว่าลาวพัฒนา เซียนนาดีบอกไว้เลยว่าเข้มงวดอีหลีนะครับ ครับเซียนนาดี คำนวณแบบเข้มงวดขนาดพี่น้อง FC จนว่า2งวดซ้อนแล้วนะครับที่เขาตัวฟันนะครับ เขาตัวฟัน ครับพี่น้องเขาอยู่มาอยู่ในกลุ่มเนาะครับเนาะ <coughs> เซียนนาดีสิขอปรับปรุง กลุ่มใหม่นะครับพี่น้อง FC ครับจะงดว่างแนวทาง วันนี้อาจจะเป็น งวดนี้นะครับหรือว่า2งวดนะครับเพราะว่า อยู่ในกลุ่มของแอดเนาะครับเนาะก็เริ่ม สมาชิกก็เริ่ม ใครก็ว่ามีมิจฉาชีพนะครับพี่น้อง FC อยู่ในกลุ่มนะครับเราแอดก็จะ เช็คเบิ้งแล้วก็ บ่ได้อาจจะปิดกลุ่มนะครับเราก็จะตั้งกลุ่มใหม่เพราะว่ากลุ่มใหม่นะครับพี่น้องเข้ามา ที่อยู่ในกลุ่มเก่าแล้วนะครับที่อยากเข้ามากลุ่มใหม่ก็เข้ามาได้นะครับเพราะว่าแอดจะปิดปรับปรุงนะครับมีอยู่3กลุ่ม ครับ มีอยู่3กลุ่มนะครับพี่น้องที่แอดจะปิดปรับปรุงแล้วก็พี่น้องเฮาอยากเข้ามากลุ่มใหม่นะครับเนาะ เข้ามากลุ่มใหม่ก็ฟ้าวรีบเข้ามาเพราะว่าบางที่อาจ เพราะว่าแอดจะแจ้งเตือนพี่น้องเฮาตั้งแต่เฉพาะคลิปนี้นะครับเนาะผู้ใดอยากเข้ามาก็เข้ามาใหม่ได้นะครับ เพราะว่าจะเริ่ม ตั้งกลุ่มอีกนะครับเนาะเพราะว่าเปิดมาได้แล้ว เพิ่งได้สมาชิกพันจักกี่คนนะครับเนาะกลุ่มใหม่นะครับเพิ่งจะเข้ามาได้มือสองมือแล้วก็ กลุ่มใหม่เมื่อคืนนะครับ เซียนนาดีก็ฟันให้ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นตัวเด่นนำกันกับ ทุกห้องคือกันนะครับกลุ่มใหม่เพราะว่าให้โอกาสพี่น้องเฮา ที่อยากเข้ากลุ่มรายเดือนจะได้มีทุนเข้ามาในกลุ่มรายเดือนนำนะครับพี่น้องที่ ครับก็มีทุนแล้วนะครับเนาะพี่น้องเฮาก็มีทุนแล้วเมื่อคืน ครับแค่เดือนละ100บาทตลอด เดือนละ100บาทนะครับพี่น้องที่ต่อเดือนนะครับผู้ใดเข้ามามือใด มือใดวันใดก็ให้จำเอาแล้วก็ทางแอดมินก็จะเช็คอยู่ทาง แอดมินของแอดนะครับเนาะก็จะเช็ค ว่า FC ท่านใดที่เข้ามาวันใดก็จะรู้ดีนะครับแล้วพี่น้องเฮาก็ เพื่อกันเริ่มก็เข้ามาแล้วก็จดมือเจ้าของเข้ามานำนะครับ เพราะว่า เข้ามาก็มื้อใดก็คือกำหนดครบเดือนมื้อนั้นนะครับพี่น้อง FC เอารอบนี้นะครับพี่น้อง FC พาพี่น้องเข้ามาตามต่อนะครับลาวพัฒนา ครับ เอาชุดเต็มคือเก่านะครับพี่น้อง FC ครับชุดเต็มคือเก่าให้พี่น้องเข้าก่อนนะครับเนาะ ชุดเต็มชุดฟันนะครับลงในกลุ่มนะครับเมื่อคืนพี่น้อง FC ฟันลงในกลุ่ม แตกคักแตกเนี่ยนะครับ เอาข้อมูลไปใส่ละพี่น้อง FC แป๊บหนึ่งนะครับ ชุดฟันลงในกลุ่มนะครับเข้าเต็มเต็มตรงๆนะครับพี่น้อง FC มาเบิ่งมาชมนะครับพี่น้อง FC ครับอันนี้ บ่ได้อัดคลิปเด้อไอ้ใบนี้นะครับเนาะ ครับใบนี้ที่เซียนนาดีเฮ็ดลงเนาะครับเนาะก็ เอาให้ลงแต่เฉพาะในกลุ่มรายเดือนนะครับพี่น้อง FC ก็วงกลมใบก็มี57 58 67 61ที่จริงเลขของแอดมีอยู่4คู่นะครับ ครับเลขท่านอาจารย์เวียงจันทน์มานะครับเพิ่นบอกให้ขอร้องว่าให้ลงให้พี่น้อง FC เฮาเนี่ยก็เอามาลงก็มี60 06นะครับ0770นะครับถ้าไปกลับ ครับส่วนเลข3ตัวนะครับแอดก็ว่างให้พี่น้องเฮากะ <coughs> บ่เข้านะครับสูตรเลข3ตัวนะครับพี่น้อง FC อยู่คนละตำแหน่งเนาะพี่น้อง FC ครับเขาตะเลข2ตัวแล้วก็เขาตัวตรงพร้อมนะครับ ครับส่วน ชุดเต็มนะครับชุดใหญ่ ครับ แอดกับฟันลงในกลุ่มให้สมาชิกทุกกลุ่มเนาะครับเนาะก็มี67กับ61นะครับ ครับ67กับ61นะครับ เอาดีใจนำพี่น้อง FC ครับท่านใดที่ยังพันโชคท่านมันกะ จังคอยรอติดตามกันอีกเนาะครับเนาะ ครับแอดก็จะให้พี่น้องเฮายุ่งสีไปตลอดจนกว่าหวยลาวพัฒนาจะเศร้าออกนะครับ ครับมาตามต่อกันรอบไหมครับพี่น้อง FC ตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ มืดบ่พี่น้อง FC วันที่ 24 นะครับ กรกฎาคม 2024 ลาวพัฒนา ชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องเฮาจะลืมแคปหน้าจอไว้นำนะครับชุดเต็มเพราะว่า ชุดเต็มนี่รู้สึกว่า จะปลอดภัยกว่าชุดเน้นเนาะครับเนาะบางที่แอดก็เน้นให้พี่น้องเฮาบ่ถือคู่นะครับก็มีโอกาส พลาดได้นะครับพี่น้อง FC ครับชุดเต็มนะครับแอดพันให้เลขวิ่งเด้อเลขวิ่งเลขฟันนะครับฟันให้นะครับเนาะ ให้เป็นชุดเต็มให้พี่น้องเฮานะครับ ครับเพราะว่ามีเวลา สิวิเคราะห์ให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับพี่น้อง FC ก็บ่หลายหางนะครับพี่น้อง FC ตัวเลข บ่ถือว่าหลายหางชุดเต็มนะครับ 55นะครับพี่น้องซี่58 59นะครับ56 57นะครับพี่น้องซี่51นะครับ50 54 52แล้วก็53ครับชุดเต็มนะครับพี่น้องซี่70 71 72 73นะครับ75นะครับ76 78แล้วก็79ครับเลขเบิ้ลนะครับพี่น้องซี่ เลขเบิ้ลนะครับเบิ้ล33 55แล้วก็77ครับพี่น้องท่านใดที่เคยติดตามนะครับซ้ำตัวเลขซ้ำนี่บ่ถือว่า ก็ถือว่าหลายอยู่นะครับพี่น้องที่บางท่านก็สำหรับแอดก็ถือว่าหลายนะครับ แต่นะครับยังพันได้สรุปให้พี่น้องเฮาก็คือว่า ชุดเน้นชุดฟันธงแอดสามารถดึงออกมาได้ ให้เหลือแค่4คู่ก็ถือว่า สุดยอดนะครับพี่น้องที่ขอเว้าตรงๆเลยนะครับถือว่าสุดยอดนี่คือเลขชุดเต็มที่มันสิออก งวดวันพุธที่ผ่านมาโอ้ที่วันพุธที่จะถึงนี่เนาะครับเนาะ <coughs> ครับตัวเลขทั้งเบิดนะครับพี่น้องซี่รอบนี้นะครับ ให้ชุดเต็มบ่แม่นให้พี่น้องเขาลงทุนเด้อนะครับให้เบิ่งไว้วิเคราะห์เบิ่งเอานะครับ เวลาแอดวิเคราะห์คำนวณเรียบร้อยแล้ว คัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาสิเหลือหน่อยส่ำใดจังค่อยมารอติดตาม กับ EP 2นะครับเนาะนี่คือ EP 1นะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับ 0935705677 นะครับพี่น้อง FC ครับค้นหาทางไลน์นะครับเด้อ ค้นหานะครับทางเบอร์ไลน์นะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องเข้าไปในไลน์แล้วก็ กดเข้าไปที่ค้นหาแล้วก็ค้นหาแล้วก็ใส่หมายเลข 0935705677 แล้วก็ชื่อของเซียนนาดีก็จะเด้งขึ้นนะครับ ก็เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับเพิ่มเพื่อนแล้วก็แอดก็จะ เบิ่งโปรไฟล์เราก็จะคัดเข้าในกลุ่มเลยนะครับพี่น้อง FC ครับผู้ใดฝากเข้ามารีบเข้ามาเพราะว่าแอดจะปรับปรุงกลุ่มใหม่นะครับ ปรับปรุงกลุ่มใหม่แล้วก็ให้พี่น้องเข้า ผู้ใดช้านะครับจะเสียโอกาสเพราะว่า กลุ่มบ่ได้เปิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับพี่น้อง FC ต้องมาวิเคราะห์เบิ่งมาเช็คเบิ่ง รูปลักษณ์โปรไฟล์ผู้ใด เป็น ที่น่าเชื่อถือได้เนาะครับเนาะแอดก็จังค่อยสิเชิญเข้าในกลุ่มนะครับพี่น้อง FC เอาสำหรับรอบนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับลาวพัฒนาชุดเต็มนะครับงวดประจำวันที่24ครับ เดือนกรกฎาคม 2024 นะครับพี่น้อง FC เอาให้พี่น้องเข้า ดูไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ